かまってかまって私にかまってかまってかまって私にかまってかまってかまって私にかまってかまってかまって私だけ。
คอลเลคชันคริสต์มาสใหม่ หนาวนี้กอดใคร หนาวไหมใส่เสื้อ WRK สิ สนับสนุนก็ได้ที่ลิงก์กลุ่มใต้คลิป และสิ้นปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม มาทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการสอนเปิดประตูบานนี้กันนั่นเองนะทุกคน ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าการเปิดประตูบานนี้เนี่ยอ่ามันเปิดอยู่แล้วนะครับ <laughs> แต่มันเปิดได้ก็เพราะมันมีสภาพอากาศนี้อยู่นั่นเองนะครับ แต่เปิดไปแล้วเนี่ยเราเข้าไปก็จริงแต่ว่าข้างในยังไม่เปิดนะทุกคน ข้างในเนี่ยเราต้องทำ quest ก่อนนั่นเองนะทุกคนหรือหาของบางอย่างก่อน จึงจะสามารถเปิดได้นั่นเองนะครับ คือกุญแจเนี่ยแน่นอนเราได้มาจาก quest ที่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน ถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะได้กุญแจอันนี้มานะครับผมนี่ก็คือทำกับซานต้าห้ารอบอะทุกคน quest ห้าอัน เราจะได้กุญแจมาแต่เราใส่ไปเนี่ยมันก็ยังไม่เปิดอยู่ดีนะทุกคน เพราะงั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเห็นปะ <laughs> มันยังไม่เปิดอยู่ดี เพราะว่าเราต้องหาของสองอย่างก่อนในการที่จะเปิดห้องห้องนี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะหาสอนโทเทมในการเปิดประตูห้องนั้นก่อนแล้วกันนะทุกคน โทเทมที่จะทำให้เราเปิดอีเวนต์ Frost Moon ได้เนี่ยทุกคน คือมันจะมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าเราต้องมีค่าเงินเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ เพราะว่ามันอันละ ห้าพัน คือเป็นค่าเงินของอีเวนต์ใหม่นะทุกคน อ่ะแล้วเราก็ไปเลย กลับไปส่วนของตรงกลางที่เป็นบ้านน้ำแข็งเยอะๆนะทุกคน พอเรามาแล้วเนี่ย ทีนี้ผมจำได้ไหมว่ามันอยู่บ้านหลังไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเข้าสักหลังหนึ่งก่อนแล้วกันนะ หลังนี้ไหมเอ๊ะหลังแรกเลย ลองดู ผมจำไม่ได้ว่าหลังไหนเหมือนกันนะทุกคน อ่ะถูกแล้วหลังนี้นี่ทุกคนเห็นไหม มันจะมีโทเทมอยู่อันละ ห้าพัน นะครับ ก็ซื้อมาเลย คือผมบอกก่อนว่ามันเปิดทีนึงเนี่ย พอเวลาตรงนี้หมดเนี่ย พอ Frost Moon หมดเนี่ย ประตูก็จะปิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าของเนี่ยเราไม่ต้องหาใหม่ เราก็แค่เปิดโทเทมแล้วเข้าไปตกใหม่แค่นั้นเอง พอเราได้โทเทมมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งกดใช้นะครับ เพราะว่าเราต้องหาของสองอย่างนี้ก่อน จึงจะสามารถที่จะใส่เข้าไปและจะสามารถเปิดประตูได้นั่นเองนะครับ ไม่นับในส่วนของกุญแจนะ เพราะกุญแจเนี่ย กุญแจเนี่ยก็คือได้จากซานต้าทำ quest ห้า quest นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราต้องหาของสองอย่างนี้ก่อนนั่นเองทุกคน พิมพ์ไป E S S E N C E นะครับผม นั่นก็คือ Essence นั่นเองนะครับ จะมี สอง อันนะทุกคนนี่ จะมีเป็นรูปน้ำแข็งอันนึงที่เป็น Winter แล้วก็ Starfall อีกอันหนึ่งนะครับ มี สอง อัน คือ Winter จะได้จากการตกปลาธรรมดาเลยทุกคนเนี่ย ก็ตกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมีอีเวนต์ ไม่ต้องมีสภาพอากาศอะไร ก็จะสามารถได้ในส่วนของ Winter มานะครับ แต่ว่าโอกาสออกค่อนข้างยาก แนะนำให้ใช้เบ็ดในส่วนของเอ่อค่า lucky เยอะๆในการตกจะได้ง่ายขึ้นนะครับ คือผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอัตราส่วนออกเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่ายากมากนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ตกไปเรื่อยให้มันได้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึง Essence of Starfall เนี่ยทุกคน Star Force Star for Star Force นะทุกคน โทษทีบอก Star for เฉยเลย Star Force นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเราจะสามารถตกได้ก็ต่อเมื่อสภาพอากาศเป็น Frost Moon เท่านั้นนะครับผม คือก็ต้องเปิดโทเทม Frost Moon แล้วก็เนี่ยตกกันเนี่ย อันนี้คือตกหากันอยู่นะทุกคน คือบางคนเนี่ยกำลังตกหาอันนี้กันอยู่นะครับเนี่ยพอมันเป็นสภาพอากาศ Frost Moon เนี่ยก็ตกกันได้เลย มีโอกาสออกในสอง Essence Star Force นั่นเองนะครับเนี่ยสองอันนี้ต้องหาสองอันนี้นะทุกคน แล้วก็กุญแจนั่นเองกุญแจเหมือนกันนี่กุญแจนี้ก็อย่างที่บอกว่าได้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับนี่กุญแจนี้ด้วยสามอย่างนี้จะเป็นตัวในการเปิดประตูนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ฟาร์มกันยาวๆได้เลยทุกคนอย่างแรกเนี่ยทุกคนต้องหา Essence ก่อนนะครับเนี่ยหา Essence ให้ได้สองอันซึ่งสองอันนี้เนี่ยใช้แล้วจะอยู่กับเราตลอดนะทุกคนก็คือตกมาแล้วทีเดียวก็เอามาใช้ได้ตลอดเลยถ้าเกิดจะเปิดประตูรอบหน้าๆนะครับพอเราได้ของทั้งสามอย่างมาแล้วเนี่ยทุกคนเราก็จะพร้อมที่จะเปิดประตูแล้วใช่ไหมอย่างแรกเลยรีวันเป็นตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่า Frost Moon จะเปิดได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นเมื่อเราทำการเปิดโทเทม Frost Moon อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือเปิดแล้วนะทุกคนเปิดโทเทม Frost Moon เรียบร้อยแล้วให้เราทำการไปดึงคันโยกทั้งสามที่อ่ะอันนี้ที่แรกอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนนี่คือคันโยกจะดึงได้ก็ต่อเมื่อเป็นสภาพอากาศ Frost Moon เหมือนกันนะทุกคนถ้าไม่ใช่เนี่ยจะดึงไม่ได้นี่อันแรกคันโยกอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือสะพานที่ตกกันเยอะก็ดึงไปเลยปึ๊บทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตามมาอีกทุกคนบินตามผมมาได้เลยนะครับคันโยกที่สองจะอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับหลังบ้านเขียวนี้นะทุกคนคือมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นสภาพอากาศ Frost Moon อยู่นี่เห็นปะเดี๋ยวผมต้องปีนขึ้นไปแป๊บหนึ่งนี่อันที่สองนะครับโยกไปปึ๊บแล้วก็อันที่สามตามมาเลยจะอยู่ข้างบนนะครับอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบนปราสาทเออนี่ปีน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 ซ้ายมือเจอเลยเรียบร้อยอันที่สามโยกไปถึงเวลากูเข้ามาโยกมาสายสะโพกโยกย้ายอ่ะทีนี้พอเราโยกทั้งสามอันแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาเลยนะครับฟึบแล้วเราเนี่ยต้องเอาในส่วนของ Essence ทั้งสองอันเนี่ยใส่ที่รูปปั้นนะทุกคนใส่ไปเลยนะครับอันหนึ่งเฮิบเอาไปแล้วก็อีกอันหนึ่งเห็นป่ะมันจะมีแสงขึ้นทุกคนเอาไปเฮิบนี่สองอันแล้วแล้วก็ตามด้วยคีย์ของเรานั่นเองในการเปิดประตูปึ๊บเปิดไปเลยป๊าบเรียบร้อยประตูก็จะถูกเปิดออกแล้วนั่นเองนะครับมีอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรรู้ก็คือเราไม่ควรที่จะเดินเข้าไปใกล้มันนะครับทุกคนคือเราต้องตกตัวนี้แหละและข้างหลังนี้เนี่ยจะมีเบ็ดให้เราอันนึงด้วยนะทุกคนเออคือเบ็ดธนูนั่นเองแต่เราต้องตกมันขึ้นให้ได้ก่อนเพราะมันจะขวางทางไม่ให้เราไปนั่นเองนะครับเพราะเกิดสมมุติว่าผมฝืนที่จะไปเดี๋ยวผมลองไปให้ดูนะทุกคนฮึบตายนะครับแมงแง่มเราตายนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะไปซื้อเบ็ดอีกฝั่งหนึ่งได้เราต้องตกเจ้าตัวนี้ขึ้นให้ได้ก่อนนะครับเหมือนเป็นกิมมิคเกมเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่เดิม ตายแล้วต้องเดินใหม่เลยทีนี้อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะมาตกกันเนี่ยผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งนะครับคือวิธีการตกมันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้เบ็ดไหนตกก็ได้นะครับไม่ใช่นะคือเราเนี่ยเท่าที่ผมลองทำมาเนี่ยคือเราต้องเอาเอาเบ็ดอีเวนต์ enchant หินใหม่นั่นเองนะครับก็คือหินนี้นี่หินนี้หินใหม่อันนี้นะทุกคนซึ่งหินใหม่นี้เนี่ยได้จากการตกนั่นเองแล้วก็ได้จากการซื้อเช่นเดียวกันนะครับได้ทั้งสองอย่างเลยแต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสอนซื้อก่อนแล้วกันเออขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้ตกสักทีก็คือถ้าเราจะไปซื้อเนี่ยมันจะอยู่ที่เอ่อบ้านน้ำแข็งนั่นแหละทุกคน ของ snowman อะแต่ก็ต้องใช้เงินในส่วนของ สองพันห้าร้อย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองพันห้าร้อย ที่เป็นค่าเงินใหม่นะครับ ถ้าจำถ้าเดาไม่ผิดน่าจะหลังนี้นะ ใช่ไหมอ่านี่ใช่ทุกคนเห็นไหม สองพันห้าร้อย ก็ซื้อมาได้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็เอาไป enchant นะครับให้มันติด buff ใด buff หนึ่งในหินเนี้ยทุกคน ให้มันติด buff ใด buff หนึ่งในหินเนี้ยทุกคนแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวลอง enchant กันปึ๊บ enchant ไปเลย ป๊าบได้ในส่วนของฟันปลามา อุ้ยอันนี้ดีทุกคนอันนี้ดี โอ้เป็น buff รองด้วยเหรอโอ้ได้ buff รองฟันปลามาเนี่ยที่บอกว่า buff ใหม่ดีเนี่ย buff นี้ดีดีมากนะทุกคน <laughs> เป็น buff รองที่ให้ฟันปลาแล้วก็ให้กลายพันธุ์และยังให้ lucky อีกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปตกกันดูทุกคนอันนี้ผม enchant ไปเรียบร้อยแล้วนะจริงๆจะ enchant อะไรก็ได้นะทุกคนแล้วแต่ทุกคนเลยแต่ขอเป็น enchant ของหินใหม่อันหนึ่งก็พอนะครับคือหินใหม่จะมีทั้ง enchant รองและ enchant หลักนะอันนี้อันนี้เนี่ยก็ต้องไปสุ่มกันเองอีกทีหนึ่งนะครับผม มาดูซิว่าจะตกได้หรือเปล่า ฮึบ อ่าได้แล้วนะครับทุกคนเห็นไหม เออเพราะงั้นเนี่ยต้องใช้เบ็ดในส่วนของเบ็ดอีเวนต์นะครับอันหนึ่งแล้วก็ enchant ในส่วนของหินอีเวนต์ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันที่เป็น relic อันนี้นี่ save ชื่อไว้ได้เลยนะครับใช้เงื่อนไขสองอย่างนี้จึงจะสามารถตกบ่อนี้ได้นะครับอ่ะทีนี้ก็ตกอุ๊ยได้แล้วทุกคนตัวใหญ่อย่างนี้ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ทุกคน มันตัวอะไรวะนะ <laughs> นึกว่าใช่เห็นตัวมันใหญ่แต่ไม่น่าใช่นะแต่ว่าตกมันขึ้นมาก่อนแล้วกันทุกคนคือเราต้อง ตกเจ้าตัวนี้ให้ออกมาจากตรงนี้แล้วเราจะไปซื้อเบ็ดได้นะครับ ไปตกกันยาวๆไม่รู้ว่าตกเมื่อไหร่จะได้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเบ็ดเนี่ยเห็นป่ะทุกคนเบ็ดมาอยู่ตรงนู้นไกลๆเลยที่เมาส์ผมชี้อ่ะ นั่นน่ะเออเบ็ดอยู่ตรงนู้นเลยนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวรีวิว enchant ไปด้วยเนี่ยทุกคนเห็นป่ะมันจะมีฟันปลาด้วยนะครับ <laughs> เป็น enchant ลองฟันปลาผมบอกเลยว่า โกงสุดๆอุ้ยได้แล้วนี่ทุกคน ใช่ป่าวะเอ๊ะ ใช่ไหมวะ ทำไมหัวมันแหลมๆ เอ๊ะ หรือมันคือ นอสตาอุ้ยอุ้ยมันกัดมันกัดมันกัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจตกก่อน น่าจะใช่แหละมั้งนะ ไอตัวนี้มันชื่ออะไรผมลืมชื่อไปแล้วอะแต่เหมือนว่าบ่อนี้เนี่ยจะตกได้แค่ทีเดียวนะครับ เห็นเขาบอกกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ขึ้นมา เออ นี่ได้มาแล้วนะครับผม นี่เจ้า Serpent นะทุกคน ผมอ่านถูกปะ เรียบร้อยมันก็จะไม่ขวางทางเราแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะไปซื้อได้เลย แล้วก็อย่าพยายามลงน้ำเพราะมันจะเจ็บ นี่ โอ้โห มีคนยืนรอเลยนะครับ ได้มาแล้วราคา สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยซื้อมาเลยทุกคน สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ lure speed แปดสิบ lucky แปดสิบห้า control ศูนย์จุดหนึ่งห้า resilience สามสิบห้า น้ำหนัก infinity ไปครับผมเบ็ดธนูได้มาแล้วนั่นเองนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าประตูนี้เนี่ยเหมือนจะตกได้แค่ทีเดียวนะทุกคน พอแบบมาเปิดอีกปุ๊บเนี่ย ไอ้เจ้าตัว Serpent นั้นเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ เนี่ยทุกคนเอาจริงป่ะ อีเวนต์จบแล้วนะครับ เอ้ยยังดิเหลือ เอ็น พี ซี รอบนอก <laughs> เดี๋ยว เอ็น พี ซี รอบนอกเนี่ยใครที่รับ quest ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนทำ เอ็น พี ซี รอบนอกทุกตัวเลยนะครับ บอกก่อนว่า เอ็น พี ซี รอบนอกทุกตัวเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ quest หลักเลยนะ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยใครรับมาเนี่ยมันจะได้ในส่วนของค่าเงินแทนนะทุกคนที่เป็นแบบค่าเงินในโลกนี้เนี่ยเห็นปะ <laughs> คือ เอ็น พี ซี รอบนอกไอ้ตัวนี้ตัวนู้นตัวนั้นน่ะคือไม่ได้เกี่ยวกับ quest หลักสักนิดเลยนะครับผม อ่ะนี่ได้เบ็ดมาแล้ว อุ้ยเฟี้ยวจัดทุกคนใหญ่จัดเป็นธนูนะครับนี่โอ้แต่ progress speed ติดลบสิบนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองตกกันเลยเขาบอกว่าเบ็ดนี้ค่อนข้างที่จะตกยากด้วยเช่นเดียวกันนะทุกคนเบ็ดนี้เนี่ยมีชื่อว่ามันอ่านว่า Mael หรือ Maelstrom Rod ไม่รู้นะทุกคนสักอันหนึ่งนะ <laughs> ก็นั่นแหละเป็นเบ็ดเรียกว่าเบ็ดธนูแล้วกันเพราะมันเหมือนธนูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองตกกันเลยนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันฮึบอุ้ยมาแล้วทุกคนยังไงครับฮะอ๋ออ๋อเออเออเอออ๋อแบบยิงให้เต็มหลอดแล้วก็ปล่อยเหรออ๋ออ่ายิงปล่อยอ๋อแต่ตอนปล่อยต้องปล่อยโดนด้วยเหรออ๋อคือเราอ๋อผมเข้าใจแล้วคือเราจะไม่ยิงก็ได้ทุกคนหลอดมันก็เพิ่มเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเรายิงเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะหลอดตรงเนี้ยมันจะเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะครับแต่ว่าต้องยิงให้เต็มหลอดนะต้องกดคลิกซ้ายเนี่ยหลอดข้างบนมันจะค่อยๆเต็มเห็นไหมแล้วก็ปล่อยนะครับแต่อันเนี้ยเราคลิกซ้ายไม่ได้แล้วเพราะว่ามันดันไปอยู่ซ้ายสุดไงทุกคนเออ <laughs> อ่ะเนี่ยปล่อยนี่เห็นป่ะมันจะขึ้นนี่อ่าประมาณนี้นะครับเฟี้ยวอยู่นะเฟี้ยวอยู่นะแต่ค่อนข้างที่จะตกยากนิดนึงเป็นมินิเกมใหม่มากปล่อยปล่อยคือน่าจะปล่อยได้ประมาณแบบครึ่งหลอดเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดีทุกคนดีเลยแต่ทีเนี้ยผมต้องใส่ enchant อะไรวะ <laughs> Herculean เหรอ แต่ฟันปลาก็น่าจะเหมาะเหมือนกันนะทุกคน อีกอย่างคือเบ็ดเนี้ยข้อเสียคือไม่มี progress speed ให้เรานะครับ อ๋อ บางทีหลอดมันช้าหลอดมันเร็วนี่หว่าทุกคน เราก็นี่ดูได้ อันไหนหลอดเร็วๆเนี่ยเราก็ไอ้นี่เอา อันนี้ช้า นี่อันนี้เร็ว เอ้ย อืม อืม นี่ยิง ยิง อ้าว ยิง ยิง อ่า โอเค โอเค อ่า อ่า พอเข้าใจแล้ว ในส่วนของมินิเกมเบ็ดนี้นะครับ มันอยู่ มันอยู่ทุกคน ถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งขวา ผมบอกเลยว่ายังไงก็กดชาร์จได้ทุกคน เพราะว่าเวลาเราจะกดชาร์จเนี่ยมันต้องคลิกซ้ายไง ถ้าเกิดปลาเราอยู่ฝั่งขวาเนี่ย ชิลเลย เนี่ยยิงชิลเลยทุกคน แต่เมื่อไหร่ที่มันไปอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะกดคลิกซ้ายไม่ได้ไงทุกคน ถูกปะ เพราะคลิกซ้ายเนี่ย แถบเรามันจะมาทางขวาแล้วมันจะหลุดหลอดเราไง เนี่ยมันจะหลุดหลอดที่แบบไม่ให้จับปลาเนี่ยเห็นปะ เพราะฉะนั้นพอมันอยู่ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะทุกคน คือมันจะยิงไม่ได้ <laughs> มันต้องอยู่ทางขวา มันถึงจะยิงแบบง่ายๆนะครับ skill อื่นเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคน นอกจากโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้กลายพันธุ์ Frostbitten ที่แปลว่าหนาวจัดคูณเก้านะครับ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีแค่นี้นะครับผม สำหรับเบ็ดนี้ เพราะงั้น enchant ที่ผมจะใช้ให้มันเนี่ย ผมจะใช้ อันดับแรกเลยหินใหม่ทุกคน ขอให้ได้ฟันปลาสีแดงไป สวย สวยเลย ส่วน enchant หลัก อืม progress speed พอดีไหม ผมว่า progress speed น่าจะดีนะ เพราะเบ็ดนี้มันไม่มี progress speed ในตัว ถ้ามีน่าจะดีบวกกับฟันปลา หรือไม่ก็ฟันในฟันไหมอ่ะเดี๋ยวลอง spooky ก่อนทุกคน spooky ฟันไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมลอง spooky ฟันไปด้วย ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกันนะ นี่ <laughs> ฟันในฟันนะครับ มันจะฟันขนาดไหนกันเชียว มาทุกคน ฟันปลา spooky กับ buff ใหม่นะครับ <laughs> ฟันในฟันในฟันนั่นเอง มาดูกันว่าจะขนาดไหนในการฟันปลานะทุกคน มาแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้ยหลอดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ นี่ยิง ยิง ยิง <laughs> ก็เหมือนจะไม่ได้ฟันเยอะขนาดนั้นนะทุกคน เท่าที่สังเกต อืม นี่ได้กลายพันธุ์คูณเก้ามาเลยทุกคน ได้เป็นเบ็ดฟาร์มเงินที่ดีเหมือนกันนะ อ่ะเนี่ยอยู่ทางซ้ายชิบหายแล้วทุกคน นี่ยิง แต่ทางซ้ายมันก็ถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้นะครับ ถ้าเกิดรอบไหนที่หลอด เอ่อ หลอดข้างบนเนี่ยมันวิ่งเร็วเนี่ย คือหลอดข้างบนมันจะวิ่งไม่เหมือนกันนะทุกคน บางครั้งกดคลิกซ้ายวิ่งเร็ว บางครั้งวิ่งช้านะครับ เนี่ยมันก็ประมาณนี้ทุกคน เป็นเบ็ดที่ผมคิดว่าเล่นมันดีนะ ถ้าเกิดเราคุมหลอดเป็นคุมเก่งๆเนี่ย เล่นดีๆเนี่ย จับได้ทุกตัวแน่นอนทุกคน แต่ถ้าเกิดอยากให้มันได้เงินเยอะกว่านี้เนี่ย ต้องใส่ Sea Over Rod นะทุกคน เพราะว่า Sea Over Rod จะทำให้ปลาของเราเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เอ้ย แต่ Herculean ผมก็น่าสนใจลองใช้ก่อน <laughs> ลองใช้ Herculean ด้วยเลย เพราะว่าหลอดมันใหญ่นะทุกคน เนี่ย โอ้โห ถ้า Herculean ผมว่ายิงได้สบายเลยทุกคน เอาตรงป่ะ คือยิงรัวๆ Herculean อะ ยิง <laughs> เฮ้ย Herculean ดีทุกคน ยิงแบบกระหน่ำ summer sale ยิง เพราะว่าหลอด control มันใหญ่ มันไม่หลุดหลอดเราอยู่แล้วอะ Herculean เป็นอีกหนึ่ง buff ที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ส่วน buff รองเนี่ยผมจะอิงฟันปลาไปเลยแล้วกันนะทุกคน เพราะ buff นี้เนี่ยมันดีอยู่แล้ว คือมันจะมี buff ใหม่อันนึงเหมือนกันทุกคนที่มันเป็นตัว จี ไอ เอ็น จี อ่ะ ผมว่าอันนั้นน่ะน่าจะดีแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ enchant ติดหรือเปล่าอะดิ เดี๋ยวผมลองหินใหม่ดูทุกคน ถ้าเกิดได้ buff นี้มาผมก็ว่าโกงเหมือนกันนะครับ คือ buff นี้เนี่ยมันจะบวกไซส์ปลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก progress speed สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แล้วก็กลายพันธุ์อีก สิบเปอร์เซ็นต์คูณห้านะครับ แต่ว่าต้องลองเสี่ยงว่าทุกคนอยากได้ตัว G นะ จี ไอ อ่าจบทุกคน <laughs> นี่ไซส์ปลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก progress speed อีก สิบ แล้วก็กลายพันธุ์อีก สิบ เนี่ยแหละ เซตนี้แหละผมว่าดีทุกคน ลองดู มา ยิง ยิง เอ๊ะยิง ยิง เอ้ย ยิง ยิง โอ้โห เฟี้ยวทุกคน อันนี้เฟี้ยวเลยนะครับ คือหนึ่งเลยปลาเราตัวใหญ่ พอเราตกได้เนี่ย รับรองว่า เออราคาแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือได้กลายพันธุ์คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ยได้กลายพันธุ์เนี้ยคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก progress speed อีก สิบ จากที่มันลบอยู่ สิบ เนี่ยก็คือทบกันเท่ากันไม่บวกไม่ลบนั่นเองนะครับ ส่วนวิธียิงปลาง่ายๆอ่ะทุกคนผมแนะนำว่าให้กดคลิกทีนึงก่อนนะครับ ดูก่อนว่าหลอดมันพุ่งขึ้นพุ่งช้า ถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นเร็วอ่ะ อันนั้นน่ะน่าจะยิงได้ง่ายเนี่ยเห็นปะแต่เกิดหลอดมันพุ่งช้าแล้วแบบปลามันอยู่ด้านซ้าย อันนั้นน่ะจะยิงไม่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ช้า อันนี้ก็ช้าแต่ยังยิงได้อยู่ อ่ะประมาณนี้ทุกคน เอาเป็นว่าก็ลองไปเลือกใช้กันดู ผมว่ามันใช้ได้หลาย enchant นะแบบเนี้ย <laughs> ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ ส่วนตัวผมก็น่าจะ enchant นี้ไว้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันได้ปลาขนาดใหญ่ แล้วก็มีฟันปลาในตัวด้วยนะครับ แถมยังได้กลายพันธุ์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ progress speed อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันนี้คือหินใหม่ล้วนๆหมดเลยนะทุกคนเนี่ย ได้จากหินใหม่ล้วนๆหมดเลย อ่ะกดดาวไว้เลยแล้วกัน อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลงห้องไปหาเจ้าเบ็ดธนูคันนี้ แล้วก็การตกเจ้า serpent เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงไปถ้ำอ่ะทุกคนเพื่อเปิดประตูเนี่ย essence สำคัญที่สุดนะครับเนี่ยสองอันนี้สำคัญที่สุดอย่าลืมตกหากันด้วย อันนึงตกหาได้เลยเนี่ยตามพื้นที่รอบๆนะครับ Winter ส่วนส่วน Star Force ต้องใช้โทเทม Star Force ในการเปิดเท่านั้นจึงจะสามารถตกได้นะครับส่วนโทเทมก็บอกจุดซื้อแล้วนะครับใช้ ห้าพัน เนี่ย ห้าพัน ค่าเงินใหม่นะทุกคนในการซื้อ Star Force อันนี้นะครับแล้วก็เปิดได้ตอนกลางคืน ถ้าเกิดมีออโรราอยู่ไม่สามารถเปิดทับได้นะครับผมก็ตามนี้ทุกคนแล้วก็ไปทำ quest ของคุณลุงซานต้ากันด้วยที่คลิปที่แล้วนะครับจะได้กุญแจมาใช้ สาม อย่างนี้ในการเปิดแล้วก็ตกปลาตกปลาเสร็จก็ไปซื้อได้เลยนะคะสามล้านนิดๆนะครับผมเป็นหนึ่งเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มันนะผมว่าเล่นมันดีนะสำหรับผมผมชอบนะครับถึงความสามารถมันจะแบบมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้กลายพันธุ์คูณเก้าก็เถอะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าเจอเกลือครับ